ดีค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องวุ่นวุ่นปนสวอง ผู้หญิงคนนี้เขาเช่าห้องอยู่ เขาอาบน้ำทุกวัน และเขาไปเจอสบู่ที่เรียงเรียง เขาเลยสระเพราะว่าเขาเพิ่งเช่า และเขาสดชื่นมาก และเขาเหมือนเขาได้ยินเสียงอะไร เขา เขาเหมือนเขาได้ยินเสียงอะไร และเขาไปดู สบู่มันโลโก้หาย จริงๆแล้วแบบเดิม ตอนเขาอาบน้ำมันยังมีโลโก้อยู่ แต่พอมาตอนนี้ สบู่โลโก้หาย และเธองงว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาเลยลองไป search กลุ่มหนึ่ง ชื่อแอป และเขาเลยลองไปออกห้อง พอเขาเข้ามาในห้อง เขาเขาเลยเข้าไปดู สุดท้ายแล้ว สบู่ลดลงแถมโลโก้หายหายไปเลย เขาตกใจมากๆ เขาคิดว่าต้องมีคนมาห้องน้ำอาบน้ำเขาแน่ๆ เขาเขาเลยไป search กลุ่มหาว่าสบายใจ เขาลอง search ดูแล้ว แล้ว แล้วเขาบอกว่า หรือเธออาบน้ำเองหรือเปล่า หรือ หรือเธอ หรือมีคนเข้ามาในห้องอาบน้ำหรือเปล่า คือผู้หญิงคนนั้นสงสัยมากๆ จริงๆแล้วเขามีแฟนคนหนึ่ง ชื่อว่าไข่ จริงๆแล้วไข่เขาอยู่ แต่มันมีคนหนึ่งเขาไลน์มาบอกว่า อาจจะเป็นผีสิงที่มาอาบน้ำก็ได้ เขาเลยตกใจเฮ้ เฮ้ย มมันจะเป็นจริงเหรอเนี่ย มันมีคนอาบน้ำบ้านเรา และผู้ชายคนนั้นเขาก็เลยขำ <laughs> ใครบ้าที่ไหน ผีอาบน้ำ ฉันไม่เชื่อหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าหลอกไปแบบนั้นแหละ แล้วผู้ผู้หญิงคนนั้นหลงเชื่อจริงจัง เขาก็เลยเอาหินมากากระจักบาทที่แห้งอยู่ และผู้หญิงเขาก็ต้องออกไปข้างนอก เฮ้ย ขอร้องเถอะ อย่าเป็นเถอะ สาธุ แล้วเขามาดู เฮ้ย โลโก้หายจริง เขาเลยสงสัยว่า แต่เขาแต่เขาเลยลงโซเชียลว่ามันหายไปจริงๆ แล้วมีคนต่างเชื่อกันนานา แล้วเขาคิดว่าเขาเริ่มจะหลอนแล้ว เขาเลย จริงๆแล้วเขามีแฟนคนหนึ่งชื่อว่าไข่ แต่แฟนคนนั้นน่ะเขายกห้องให้เพราะว่าเขาเลิกกัน แต่แต่ไข่แต่ผู้ผู้หญิงคนนี้อยากได้ แต่เขาแต่เขาผู้ชายคนนั้นก็เลยยกให้ แล้วผู้หญิงแอบตามรอยแฟนไข่ชื่อว่าไข่ที่เลิกกันมานานแล้ว เพราะว่ากลัวว่าไข่น่าจะอิจฉาว่าจะเอาห้องเขาไปทำไม เขาเลยสะกดตาม ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยสะกดตาม แล้วผู้ชายคนนั้นเหมือนจะ แล้วผู้หญิงเขาก็เลย แล้วผู้ชายคนนั้นเหมือนตะตะหนิดตะหนิด เพราะว่าเห็นมีมีใครมาสะกดรอยตามเขา แล้วพอเขาหันไปเขาก็ไม่ได้ส่งอะไร เขาก็จกใจว่าเป็นใคร และผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เอ้ย ถ้าไม่ใช่แฟนคนเก่าเราและใครจะเป็น แล้วเขาลองเปิดไปดู เฮ้ย นี่มัน นี่มันเล็กลงนี่ เขาก็เลยไป search โซเชียลใหม่ และมีคนเชื่อกันอีกครั้งหนึ่ง ฮ่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ มันต้องมีใครอาบน้ำเราห้องเราแน่ๆ มันต้องมีใครมาห้องเราแน่ๆ ตอนตอนเช้าเขาเลยปิดเทป ถ้าใคร ถ้ามันเปิดเทปแปล แปลว่า แปลว่าคนนั้นเข้ามาในบ้าน โดยอาบน้ำ แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยโทรหาไข่ เอ้ย ไข่แฟนเขาบอกว่า นี่นี่ลงมาข้างล่างหน่อย แล้วผู้หญิงและไข่บอกว่า เอ้ย อยู่ไหน แล้วผู้หญิงบอกว่าอยู่ข้างบน และไข่บอกว่า อุ๊ย อยู่อยู่ข้างล่างหรอ แล้วผู้หญิงว่าอยู่ข้างบนแล้วจะไปอยู่ไหนล่ะ และ และผู้หญิง เอ้ย และผู้ชายที่เป็นผมสีเหลืองเขาขำ อ้า โหโง่จัง ไม่เคยเห็นคนโซเชียลมาเม้นแบบ ติดเทปบอกว่าจะเปิดเทป <laughs> เฮ้ย จะบ้าตาย และเขาก็หิวซะด้วย แล้วเขาไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่าน เขาเหมือนจะคุ้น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 มากเลย เขาเขาเขาเลยลอง เอออุ๊ย เหมือนโซเชียลเลย เขาเลยลองไปดูด้านนั้น อุ๊ย เห็นเทปกับที่เขาดู ดูโซเชียล อย่าบอกนะว่าเป็นผู้หญิงคนนั้น เขาเขาเลยจะลองเข้าไป ว่ามันจะเป็นจริงเหมือนที่ผู้หญิงบอกไหม เลย ฮ่าฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจะลองเข้าไป โอ้โห แปะ แปะเทป ไว้ซะด้วย เออเออ เลยบ้านทำไมมันเงียบเหงาจังนะ ช่างมันไปเถอะ เอ้า แล้วก็สบู่ธรรมดานี่ แห้งๆ ไม่เห็นมีลดลงเลยแถม แถมห้องดูปกติดี เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมฉันดู มึนๆ เหมือนจะอาบน้ำอ่ะ โอ๊ย ปวดหัว ไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ๊ย ทำไมฉันดูมึนๆอ่ะอ๊ะ ทำไมฉันดูมึนๆ และคนข้างหลังบอกว่า อาบน้ำ อาบน้ำ สกปรก ต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำ และผู้ชายคนนี้ก็เลยอาบน้ำ อาบน้ำ และไข่ก็บอกตัดไปที่ไข่ ไข่บอกว่า นี่ ฉันรู้นะว่าเมื่อวานน่ะเธอสะกดรอยฉัน อุ๊ย ลืมแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต้องทำเป็นอ้างเลย เออ รู้ก็ดี ฉันคิดว่าเธอไป อาบน้ำห้องฉัน โอ้ ห้องที่มันอยู่ชั้นๆหรอ ใครบอกแบบนี้ แล้วลองขึ้นไปข้างบนดู และเจอบางอย่าง มีแกะออก เทปแกะออกซะด้วย และไข่กับผู้หญิงคนนั้นก็บอก เฮ้ย อย่าบอกนะว่า มันมีคนเข้าจริงๆอ่ะ แล้ว ก็เลยลองเข้าไปและได้ยินเสียงอาบน้ำ และไข่เลยถีบ เลยเปิดแล้วก็และเจอคนอาบน้ำแบบไม่รู้ตัวแถมยัง และผู้หญิงคนนั้นบอกอีโรคจิตและใครบอกว่า และใครบอกว่าเฮ้ยยังมีหน้ามาอาบน้ำอีกนะและไข่ก็เลยถีบต่อยมันโอ้ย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  และสุดท้าย เจ้านั่นเลยใส่เสื้อผ้า และเจ้านั่นบอกว่าเฮ้ยฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือคือฉันเห็นโซเชียลอ่ะบอกว่ามันมันมีเทปแปะอยู่อ่ะฉันก็เลยลองเข้าไปอ่ะ ที่ไหนได้ ฉันคิดว่าอุ๊ย เป็นเรื่องหลอกที่ไหนได้เมื่อกี้อ่ะตอนฉันจับสบู่ใช่ปะและฉันน่ะเออวนๆน่ะเหมือนฉันน่ะเหมือนฉันแบบฉันจำได้แค่ว่าฉันจับสบู่อยู่แล้วฉันก็หลับตามนอนห้อยแบบนี้แหละ แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกเอ้ยใครมันมันเกิดเรื่อง จะอะไรกันแน่แล้วใครบอกว่าใช่ฉันนั้นไหมแล้วผู้หญิงบอก คนนั้นบอกว่าใช่แล้วเฮ้ยใช่จริงๆหรอ แล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่า เมื่อหลายเจ้าของคนก่อนเขาเป็นคนนิสัย วองเวงและเขายังขายสบู่แบรนด์นั้นเขาเลยซื้อมา เจ้าของคนเก่าอ่ะเขาอ่ะชอบอาบน้ำเขาเป็นคนที่สะอาดมาก ตอนเขาจะกินข้าวเขาก็ต้องล้างมือและเขาต้องอาบน้ำทุกวันแล้วมันมีอยู่ชอบอาบน้ำมากแล้วเขาแล้วผู้หญิงคนนั้นเลยอาบแล้วมันเกิดไม่คาดฝัน ผู้หญิงคนนั้นตายคาน้ำ แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเฮ้ยจริงๆเหรอแล้วทำไมแกแกไม่เล่าให้ฉันฟังและผู้ชายคนนั้นบอกว่าเออเออและแกไม่ถามล่ะและแล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเอ้ยแล้วใครจะไปรู้ล่ะ แล้วแล้วผู้หญิงบอกว่าเอ้ย นี่นี่ฉันต้องโดนสะกดผู้หญิงคนนั้นเหรอเนี่ยไม่นะ แล้วแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าขายสบู่ให้กับคนอื่นดีกว่าแจกจ่ายไป และแล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่าจะก็ดีนะ จะได้หายไปซะ แล้วผู้ชายคนผมสีเหลืองบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันแล้วทำไมมันต้องสิงกับฉันด้วยและแล้วผู้หญิงเขาก็แจกจ่ายไป ผู้หญิงเขาแจกจ่ายตามร้านสะดวกหรือร้านอย่างอื่น แล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่า ทำไม ทำไมมันต้องมาสิงฉันด้วย แต่ ทำไมฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วย ทำไมมันมัวมัวตามืดมืด ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ทำเอ้ย ทำไมผู้หญิงเอ้ย ผู้ชายคนนี้ มันตัวเหม็นจังนะ พาไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวช่วยอาบน้ำนะ เฮ้อ